เมื่อมีการลงรับสินค้าเข้าคลังแล้ว จะมาสู่กระบวนการที่ 5 ก็คือกระบวนการที่คลังย่อยทำเรื่องเบิกมาเพื่อที่จะขอใช้สินค้าค่ะ โดยคลังย่อยจะสามารถเบิกใช้งานที่หน้า HOSxP ได้เลยค่ะ แต่ในกรณีที่คลังย่อยไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาล เป็นคลังที่เกิดจากสก.เราสามารถมาคีย์ข้อมูลให้กับคลังย่อยนั้นๆได้ ด้วยการไปที่เมนูรายการเบิกสินค้าจากคลังใหญ่ค่ะ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วก็จะปรากฏหน้าจอดังรูป หากเราต้องการทำการเบิก เราสามารถกดปุ่มบันทึกใบขอเบิก ซึ่งใบเบิกที่ได้รับการอนุมัติและจ่ายครบถ้วนก็จะกลายเป็นใบเบิกสีขาว แต่หากใบไหนที่ยังไม่ได้รับการอนุมัติก็จะเป็นสีชมพูค่ะ โดยวิธีการเมื่อเรากดปุ่มบันทึกใบขอเบิกขึ้นมาแล้ว เราก็เลือกเบิกสินค้าจากคลังแผนก ซึ่งหากเรามีการตั้งแม็กมินเอาไว้ เราสามารถกดปุ่มรายการที่ควรเบิกและรายการเติมเต็มได้ โดยเราใส่ชื่อรายการเลือกหน่วยบรรจุจำนวนที่ขอเบิก มูลค่าจะแสดงให้เห็นโดยอัตโนมัติ ยอดคงเหลือคลังย่อยคลังใหญ่ก็จะแสดงขึ้นมาให้เห็นค่ะ เมื่อเราทำการบันทึกเสร็จเรียบร้อย หากยังไม่อนุมัติ ช่องอนุมัติจะไม่ปรากฏลูกศรสีเขียว หากคลังทำการอนุมัติไปแล้ว ช่องอนุมัติจะปรากฏเป็นลูกศรสีเขียว สำหรับการอนุมัติก็คือคลิกที่อนุมัติรายการจากนั้นคลิกเลือกอนุมัติการเบิก ซึ่งชื่อผู้อนุมัติจะแสดงขึ้นมาอัตโนมัติตามล็อกอินค่ะ ก็จะปรากฏรายการใบเบิกที่เราได้ทำการอนุมัติไปแล้วพร้อมที่จะส่งค่ะ